คนดูมาสเตอร์คอนเน่นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Subway Surfer หรือเกมสเก็ตบอร์ดให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่าเกมเนี้ยมันฮา มันสนุกแค่ไหน เราก็เข้าเกมมาแล้วทุกคน ซึ่งเกมนี้ผมไม่ค่อยเล่นนานแล้วนะ ก็ไปเล่นกันเลยไป นี่ แล้วก็เก็บเหรียญแบบนี้ทุกคน ว่าพุ่งเลย ผมปิดระบบสั่นแป๊บนึงนะทุกคน มันจะแหลกๆหน่อย นี่ครับทุกคน ซึ่งเกมนี้ผมชอบมากเลยเนาะ เดี๋ยววันไหนเราจะมาแคสเกม Free Fire ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็รอติดตาม รับชมรับฟังได้เลยครับ อาจจะแหลกๆหน่อยนะทุกคน โอ้ย ชนแล้วทุกคนเอ้ย เราก็มาเล่นให้ดูกันเพียงแค่นี้ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ